เอ
สองสาม action สู้กันสู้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 เจ้าเจ้าเต็มตัวเฮ้ยตึ้งโอ้ย
อันนี้เป็นศึกอะไรครับ
มามาป๊าป๊าด้านกันไม่ใช่ล้ม
มา
ให้กอดกันกัน
ดันนั้นดันนั้นงานนั้นตึ้ง
ป๊าป๊าด้านกัน
อ่ะมาดัน
ที่ให้มันล้ม
ไหนทำท่านักเลงก่อนทำท่านักเลงก่อนสู้แบ่งมันเอ้ยเอ้ยยอมยังเออเราไม่ยอม
มาช่วยหนูหน่อยสิ
เราไม่ช่วยหรอก
มามาช่วยหนูหน่อย
เออ
อ้าวหนูสู้สิสู้สิ
เออสู้ดิสู้ตึ้งตึ้ง
หนูมีพลังไหม
อะไรใจออก
หายใจออกพร้อมยังสู้ไหม
หายใจออกเหรอ
เฮ้ยเอ้ยเออ
คลีไก่
จ้า
คลีไก่
ยัง
คลีไก่
ตึ้ง
คลีไก่
ไหวไหม
ไหวไหม
ไว้
ไหวไหมครับ
จะไหวไหมเอ้าอาวุธไม่มีแล้ว
ไหวไหมครับ
เดี๋ยวเราจะลุกมัน
อาวุธไม่มีแล้ว เออมอง
เดี๋ยวต้องเจอลูกบอล
ลูกระเบิด
บาบาตี
มาตุ้มอ้าวอ้าวไม่มีแล้ว ไม่มีตุ้มไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว
น่าไปดูอะ
อุ้ย
ไหนสู้ยังไงอะครับ
ตุ้ม
โอ้ตุ้มเลย
วี โอ้โหนี่ล่าลงไปเลยลงระเบิดยังไงลงไปเลย
เดี๋ยวระเบิดล้มเลย
เอ้ย
โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวหลังหักครับ
เอ้ ย
โอ้ย พอพอพอ
ข้ายอมแพ้แล้ว
โอเค แพ้หรือยัง ยอมแพ้หรือยังถามสิ
เอ้ยยอมแล้วครับเอ้ย
อืม ขอพอพอแล้วลูก
เย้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 
เอ้ยหมอมีพลัง
เอาพูดมาอีกแล้วอะมา
อ้าวจัดการเลย
มีพลังคือเฮ้ยจังหวะเฮ้ยตึ้ง
ไหวไหมครับ ยังไหวไหม ยังไหวไหมครับ การต่อสู้ครั้งนี้ ยกธงขาวยัง
เอ้ย
ยอมยัง
ยังยอมดิเลย
ยังไม่ยอมเหรอยังไม่ยอมยังไม่ยอม
ยังไม่ยอม
อืมยังไม่ยอม
เอ้า
อืม
ยังไม่ยอมใครยังไม่ยอมจะรับเอ้ยตึ้ง
เท่ากันไหม
เอ้ย
ยังไม่พอ
ยังไม่ออก
ท้าลบสิท้าลบ
ก็ยังทูบ
ชกเลยชกเลยชกเลยชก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 มวยไงชกมวย
ดูได้ ทำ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 กลางไว้กลางไว้
อืม อันนี้การต่อสู้ของอะไรครับ
ใจจะรอแล้ว เดี๋ยวนั่นก็อาวุธมาเลยอาวุธที่ใช้ได้อ๋อมาที่เธอหน่อย
ไหนวะอาวุธใช้ได้มาช่วยหนูหน่อยได้ไหม
สลบเลย
ไหวไหม
ตุ่ม
จัดการ
อ๋อสู้กันไหม
ท่าเมื่อกี้คืออะไร ไหวไหมไหวไหมครับ
ไม่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไปแล้วคะหนูอยากช่วยหนูหน่อย
โอ้ ไม่ไหวแล้วเหรอครับ
ป๊าป๊าด้านทีตอนป๊าป๊าไป
แล้วป๊าป๊าไปไหนอะอ้าว
เอาสลบ
ยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้ไปแล้วหรือเปล่า
ยกธงขาวครับป๊าป๊ายอมแล้ว
โอเค อันนี้ใครแพ้วันนี้ป๊าป๊าแพ้ใช่ไหมครับ
อ้อ
โอเค งั้นจบคลิปนะ มา bye bye ก่อน
อ้อ
แล้วบอกว่าอะไร
ป๊าป๊าแพ้แล้วครับ
อืม แล้วยังไงต่อ กดติดตาม
ขอติดตามช่องงูโฮด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย